กราบสบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกหมองทุกบอน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ยังอยู่เฮือนสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งสร้างเพิ่นเทปัดหนาแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ว้าพี่น้องสาวแพงปลาเมาน่ะบ่ได้มามื้อนี้
เจ็บท้อง
จะพาเจ็บท้องมื้อนี้พี่น้องอาหาร
เดี๋ยวเราก็ออกมาเดี๋ยวเรานอนพักก่อนแป๊บเหรอ
อาหารพี่น้องลาบปลา อันนี้ก็สิเป็นจุปลาเนาะพี่น้อง ผักเพียบ
ตอนนี้เขายังรอถ้วยอยู่
น้องออนกำลังไปเอาถ้วยพี่น้อง
สวยกำลังมา
กับสาวจอย
สวยกำลังมา
ตักไปตักมากับเปื้อนย้อนเนาะ
อยู่ใส่ คิงคำไปย่อถ้วยมาลูก
ยังบ่แล้ว
ไปย่อถ้วยมาคิงคำ
เกี่ยวนี่เอาสองผ้าบ่เฮ้ยหรือสามแล้ว ใส่เบิดสามแล้วเนาะ
สามบ่
สามเฮ้ยเดี๋ยวเอาถ้วยหน่อยก็ได้เฮ้ย
แม่น ปลาสะแพงมึงเนี่ยเป็นตะแสบลาบซอย
ความตั้งใจป้าเมานะว่าสิสิเอาเท่าออกมาลาบสู่กิน
มื้อนี้
แมน
เอานะใส่เท่านะเฮ้ย
ป้าดำไปเอาว่าน
อยู่ใช่เฮ้ย
อยู่ใส่
ป้าดำไปเอาว่านนี่เท่าเฮ้ย
อยู่ใส่ประดำไปเอาใส่
จักมือไปบ่
อ๋อหู้แล้ว ประดำไปเอาหน่อยอยู่ใส่
เพิ่นไปกับไผวานนี่
ไปกับป้าแอนเมื่อวานนี่ตอนแรง
แมนไป
พายขนอง
ได้เต็ม
กับอา
มาบ่
กระตาบ่
ไปกับป้าเจ้า
พายขนองมาบ่
บ่พายบ้านนะบ่
บ่
อ๋อที่เขาจะเว้านะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นเอาเฮ็ดเออเขาลืมประดำไปเอาเต็มกระตา
ป้าดำแบ่งหาย
บ่ได้พร้อมแล้วบ่เฮ้ย
แม่ บ่ ก็บ่ได้เอาน้ำเพิ่น
พี่น้องเอ้ยสิฮ้อนแน่น้อยหนึ่งเพราะว่า มันยังบ่มีอันครัวเนาะเพราะว่าเฮาฮุบหอบออกมาเบิด
แม่น ก็เลยสิจัดเตรียมเขาไปกินในบ้านแหละสะแพงถ้าจอยเพิ่นเตรียมสถานที่ไว้แล้วพี่น้อง ถาตักอาหารพี่น้อง บัดต้นบัดบัดอันอาหารแล้วคนคือบ่มีเนาะ
คนไปไหนเพิ่น
คือดีแท้
ออนไลน์
สร้างก็จักไปใส่อะ
เจ้าแพงมามาเจาะเลยพี่น้อง มาตอนกับเขา กำลังเห็ดกับเขา
แม่นบุญละปะสะแพง ยิงข้ามไปเห็นยังก็เมื่อยแท้ลูก
แมน
ยิงข้าม เมื่อยแท้ ไปเอาถ้วยซอยแม่ปิ่นก็แม่จอยมาป้าพุงมึงในสุดนะ
อ่ะ สีขาวมายังลูก สีขาวมายัง
มึงในสุดนะพี่น้อง หาดพุ่งเลย โอ้บานั่นย่อถ้วยมาเลย แม่ว่าให้กินข้ามไปย่อถ้วย กินข้ามอย่าเก๊กกาอัน อันนะสาวเอามาพี่ลูก
เอามาพี่ลูกหลาน
อันจะหน่อยอัน เพิ่นกำลัง
สวยหน่อยเดี๋ยวเนาะเอามาแม่สิยายมาลูก
แม่น เฮ้ย ตักเลย มา
มาแม่เฮ้ยมาเขินนะโป๊กน้ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลือขาบเลย แจ๋วนะเฮ้ย
หืม
นี่นี่นี่
อ๋อเออใส่ผ้า
อืม
แมนแมน
ผู้ชายบัดมื้อ
ใส่ต้มน้ำบ่
แมน
ถ้าผู้หญิงบ่ต้อง เลือกผู้หญิงก็อยากบ่เฮ้ยมันอยากอยู่เฮ้ย
อยากให้ผู้หญิงก็กินคือกัน
ยิ่งก็กินคือกันเด้อ
บ่แล้วคือว่าผู้หญิงอันบ่
แม่
ไม่อยากกินตบมา
กินดิบบ่ กินคือกันเด้อ
มามากินก็สิแบ่งเกี่ยวให้
ชอบกินของสดค่ะ อืมพี่น้องเป็นตาแสบกระดกกระเดีย
อ้าวหารสามนะคะอ่ะ
หารสามนะเฮ้ย
เฮ้ยตาสิไปใช้เฮ้ย ป้าสิไปเข้าห้องน้ำมาสั่น
สิไปเข่าอยู่ไซบาท
เขาอยู่เฮือนเก่านาง
ห้องน้ำเก่า
เอ้านี่คือบ่เข่า
มันติดอันนั้นได้เฮ้ยสร้างเท่อันนั้นได้เข้าบ่ได้เฮ้ย
สร้างเทพื้น ได้อันเวลากินข้าวนางสิมาเข้าห้องน้ำนะพี่น้อง
เป็นประจำพี่น้องเลย
<laughs>
เอ้าต้มเนาะ
ต้มถ้วยหนึ่ง
ได้ถ้วยใหญ่นะเฮ้ย
เอาน้ำก่อนมันจะปวดถ่าย
แม่ดีในสามถ้วยพอดีเลย
แม่น
กินข้าวแล้วยังปวด
บ่เป็นหยังดอกสำนิกกะหอม
คือว่าแม่บ่ได้เอาลงเบิดนะ
สำนิกกะแซ่บแล้ว
บ่ เอาเทลงเบิดบ่
จ้าเขาก็ลืมเลย
กินข้าวอย่าตากแดดไปถามแม่ไปลูก
ไปเลยลูกมันมันมันปวดหัวเด้อ
ถ้าได้แม่สิย่อพาเขาไป ให้อันแม่ปิ่นกับอันสะแพง
ไม่ถ่ายเรื่อง
แม่นตักแล้วแม่สิย่อ เป็นมือกล้องกันจังหน่อย
ปลามันมันพี่น้องเลย
แม่น คิดบ่ทันเฮ้ยว่า
แล้วสิได้ต้มมาตัวถ้วยหนึ่งต้องเอาออกถ้วยหนึ่งแล้วจังเสริมให้เนาะ
แม่นะออกก็ได้เฮ้ย แม่น
แล้วจังเสริมให้เขาเจ้า
เอาไปเลย
ปลาพี่น้องต้มปลา
แซ่บแซ่บเลยวันนี้
หัวแตกอีดิน
พี่พาน้อยพอวะ
หัวแตกจ้ะ
เอาสี่ผ้าบอกหรือเอาสาม
สี่บ่เฮ้ย คนบ่ได้ไล่ไปได้ได้ออน สามทันเลยออน
เอาสามมาวะ
อืม
เอาบ่วงใส่ก่อนนะ
หนึ่ง ปลาพี่น้องสั่งแล้วก็เบาโค้งกำลังกิน
อืม
เป็นไดแซ่บบ่สั่ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บหลายอย่างแล้วกับเขา
ลาบต้มพี่น้องแล้วก็ เป็นจุปลาก็มีพี่น้อง
เลย อาหารน้ำไห้น้ำหน้าบอก ปลา
แม่น แซ่บ ปลานิลพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง บ่คง ห้องเพิ่นมากินน้ำแน่
มามาจ้ามากินข้าวนำกันรอบเที่ยง
ข้าวเที่ยงสามัคคีพี่น้อง
กินข้าวเฮือนสาวจ่อยแล้วงานแล้วก็เลยมากินข้าว
จ้า เฮ้ยพี่น้องพื้นเพิ่นกับปรับแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เอาสั่งอีกคนหนึ่งได้สะ คนเมื่อกี้เขาเพื่อนบ่
ต่างรอ
ท้ายหล่อนะ ใกล้หมูสิแล้วดอก <laughs> ป้าพี่น้อง เทศแล้วเลยกว้างเลยพี่น้องเลย
เที่ยว
ประเทศแล้วเลยกว้างพี่น้อง ปูนหักกับพอดีพอ ของนั่งมาเลยสะใจมาได้สะใจ
มาไม่เอ่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาเดินมาเลยพี่น้อง
เด้อสบายดี
สาวแพงป้าเมาคิงคำ
สวัสดีปาลุงรอบสาม
ปลาโถ
เอาเห็ดงามๆเห็ดงามๆ
สวัสดีปาลุงรอบสาม
เห็ดงามๆอยากเงือกไข่
สวัสดีปาลุงรอบสาม
ค่ะผ่านค่ะ สาวจ่อย
แค่แค่ปลาเลยนะแต่แล้วสวย
เด็ดเลย
เลย
นั่นเอาออกมา
กินเพิ่นเพิ่นมาใส่ตู้ไว้
มีสองผ้าพี่น้องผ้าลุ่มสิเป็นสั่ง ผ้าเทิงสิเป็นแม่ครัวค่ะ เป็นแม่ครัวงัดค่ะผ้าเทิง
กินอะไรบอกเพิ่นเข้าเข้า
เย็นเลยเลยนี่อันนี้ก็นี่
เป็นยาเนาะ
อืม
อืมเบิ่งสิมันลง
เย็นต่อเย็นใส่กระโดดนะ
ยาสมุนไพรมันก็รู้มันเป็น
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆพี่น้องอาหาร
แล่มเป็นเปื่อย
แล้ว
เบิ่งกินเบิ่ง
เมื่อนี้มาผ่าท้องผ่าใส่บ้านเขาจ่อยเลย แม่บอกติ๊บเผาอยู่ในเตียงไพ่มาซะบ่
เอาไปหลับไว้
ไพ่เหรอ
หลับแล้ว อันนั้นจะเลย
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะปลา
อ๋อมันขับเลย
หอมเลย
นี่เด้นี่นี่
อันนี้ก็หอม
ผักกะละบูนปกตินะ
ช่องที่ที่ท้อง
เอาเอากินนี่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปกินตาม
ปกติสิเกิดอยู่คลองเด้
อันนี้มามาปลูกอยู่บ้านอยู่
แม่น
แพงกันอย่าง ลบหนาลบหลังเนาะปลาเมาบ่มานำขึ้น หนาขึ้นขึ้นมาบ่บ่มาบ่จังอยู่ใดเอาอยู่ใดดีวะเดี๋ยว
ทำลายไหน
เคยมีแต่ปลาเมาสอนถ่ายนะพี่น้องสิมาผู้เดียวเพราะว่า
จักจังได้
เขาก็จะลืม
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่
เดี๋ยวหนาเดี๋ยวหลังเด้
ปกติมาสองบ่สะแพง
มันมีหมูจักจังได้เนาะ
แม่น เขาเคยไปกับหมู่เนาะ
หมูก็เอื้อยดอกบ่
ไม่เพิ่นสั่งให้ออกไปมาบ่ไปนี่กูถือหายแท้ๆวะ
ให้เอาจะหนึ่งช่องเถื่อ บอกจะหนึ่งก็ ไปแล้วก็บอกกลับ
บ่แม่นนะที่แรกเฮาก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเทมื้อนี้เฮาคิดว่าเป็นมื้ออื่น ก็เลยบ่ได้โทรบอกสาวแพงป้าเมาเนาะ คิดว่าเป็นมื้ออื่นนะวันวันมื้อนี้มันเป็นวันพระใหญ่เนาะคิดว่าสร้างเป็นสิหยุด มาแต่ใส่บาตรสร้างเพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยิงอย่างยิงอย่างค่ะแล้วบ่
แม่น พูดพูดผ้าลุ่มกันยังลาย ผู้ได้ผ้าลุ่มยังลาย เพียบ
ออนไลน์
หอมเนาะ
โหคิงคำกินอิ่มแล้วคิงคำ
ห่อนห่อน ห่อนจำมีโควิดตายเหมือนกัน
มองมันออกมา
มามันนอกมาเลย ไปเบิ่งลูกไปเบิ่งมา
แม่ นี่ เจ้าอยากกินมะขามนะ ให้อันหน่อยขี่ออกไป
ออก มาปิ่นออกอืมเดี๋ยวช้อนเขาต้องออกน้ำ
อันแอมน้อยว่ะ ขี่ดูแล้วแอมน้อยจะไปขี่เอาอยู่ไสลูก
ไม่เลย
บอมน้อย ต้องสิไปเอาอยู่ไส
เพื่อนกงกาจับมือกงกาอยู่
เขาค้ามต่ำ
ถึงอายุ
เอามา
จักมามาก็ไปต่อยเอา
เอาที่งานไป
ฮะ
ปียังอยู่บ่ปี
ระวังเด้อลูก คอยขึ้นเด้อ
ยังแหละ
ตอนนี้แม่ขี้ข้าเป็นน้ำไม้
ปีย่ำบ้าน
คิงคำบอกกะ
ไปใส่
ส่วนเอาไอเกตนะคิงอันแอมหน่อย
ทางหลุมมันเริ่มเริ่มส่องมาแล้วนะไปทางเรา
ไปสอบดูเลย
ย่างย่างเพิ่นกินอยู่แม่น สำหรับคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ไปเลยนะ
สบายดี
ตามจ่อยเลยเด้อ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องทุกๆช่องทุกๆคนที่อยู่นำกัน
ตั้งโต๊ะกินอย่างเดียวนะประมาณ
กา แมน ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจทุกหม่องทุกบอนสาวปิ่นสตาร์พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องสปินสตาร์
สาวจอยตัง
เจ้าจ่อยตั้งให้พี่น้อง
นี่ก็
สปินสตาร์
<laughs> ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยนะพี่น้อง
อ๋อ เนาะ
ไปแล้วสบายดีพี่น้อง